เรื่องผีเปรตไร้ญาติ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายคนหนึ่งชื่อสมชาย อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทเขาเป็นชายยากจนไร้ญาติพี่น้องอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังเล็กๆกลางป่าลึกสมชายเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขามักสละเวลาไปช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการช่วยทำนาหาปลาหรือแม้กระทั่งช่วยซ่อมแซมบ้านเรือน วันหนึ่งสมชายกำลังเดินผ่านป่าลึกเมื่อมาถึงบริเวณหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาเดินเข้าไปดูก็พบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่สมชายเข้าไปถามเด็กหญิงว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กหญิงเล่าว่าเธอหลงทางมาอยู่ในป่าลึก พ่อแม่ของเธอไปทำงานในเมืองไม่ได้กลับมารับเธอเธอจึงหิวและกลัวสมชายสงสารเด็กหญิงเขาจึงอาสาพาเด็กหญิงกลับบ้านเมื่อพาเด็กหญิงกลับบ้านแล้วสมชายก็เลี้ยงดูเด็กหญิงเป็นอย่างดี ราวกับเป็นลูกสาวแท้ๆเด็กหญิงเติบโตขึ้นมาในครอบครัวของสมชายเธอรักและเคารพสมชายเหมือนพ่อแท้ๆสมชายก็รักเด็กหญิงเหมือนลูกสาวเช่นกันหลายปีต่อมาเด็กหญิงเติบโตเป็นสาวสวยเธอได้พบรักกับชายหนุ่มคนหนึ่ง และทั้งสองก็แต่งงานกัน สมชายดีใจกับเด็กหญิงเขาจัดงานแต่งงานให้อย่างยิ่งใหญ่สมชายเลี้ยงดูเด็กหญิงมาจนโตเขาจึงรู้สึกเหมือนลูกสาวของเขากำลังจากไปหลังจากแต่งงานแล้วเด็กหญิงและสามีของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองใหญ่ สมชายรู้สึกเหงาและเศร้าเขาจึงมักไปเดินเล่นในป่าลึกสถานที่ที่เขาเคยพบเด็กหญิงเป็นครั้งแรก วันหนึ่งสมชายกำลังเดินเล่นในป่าลึกเมื่อมาถึงบริเวณที่เขาเคยพบเด็กหญิงครั้งแรก เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่สมชายเดินเข้าไปดูก็พบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่สมชายตกใจมากเขาคิดว่าเด็กหญิงตัวนั้นคือวิญญาณของเด็กหญิงที่เขาเลี้ยงดูมา เด็กหญิงตัวนั้นเล่าว่าเธอมาหาสมชายเพราะต้องการขอบคุณที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้เธอบอกว่าเธอมีความสุขมากที่ได้อยู่กับสมชายสมชายรู้สึกดีใจเขาบอกเด็กหญิงว่าเขารักเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆเด็กหญิงยิ้มให้สมชาย แล้วเธอก็หายไปสมชายรู้ว่าเด็กหญิงตัวนั้นคือวิญญาณของเด็กหญิงที่เขาเลี้ยงดูมา เขารู้สึกขอบคุณที่เด็กหญิงมาหาเขาเขาสัญญากับตัวเองว่าเขาจะยังคงช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เพื่อที่เขาจะไม่ต้องรู้สึกเหงาและเศร้าอีก หลังจากนั้นสมชายก็ยังคงเดินเล่นในป่าลึกทุกวัน เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและเพื่อรอคอยการกลับมาของเด็กหญิง บทสรุป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำดีย่อมได้รับผลดีตอบแทนสมชายเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ววิญญาณของเขาจึงยังคงช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เช่นเดียวกับเด็กหญิงตัวนั้น ที่กลับมาหาสมชายเพื่อขอบคุณที่เขาช่วยเหลือเธอ นอกจากนี้นิทานเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความรักในครอบครัว สมชายรักเด็กหญิงเหมือนลูกสาวแท้ๆ ความรักของสมชายทำให้เด็กหญิงมีความสุขและเติบโตมาเป็นคนดี